คนนี้อยู่กับช่อง เบสยารีวิววันนี้อยู่กับรายการเบสเกมมิ่งครับ ผมเบสครับ
ผมบัสครับ ผมปูน
วันนี้พวกเราจะมาเล่น
ปลาบัว
Escape Parkour แบบคุณครูครับ โอเค
คุณต้องจับตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
รอนะครับ คุณครูดุมาก
ผมได้ข่าวว่า คุณครูที่นี่เขาจะกินมนุษย์
เฮ้ยเอ้ยไปทางไหน ไปทางไหนไปทางไหน
ตอนนี้ผมรอดแล้วครับ ผมน่าจะรอดอยู่
รอดเหมือนกัน
ผมน่าจะรอดผมน่าจะรอด เฮ้ยผมรอดครับ โอเคยังรอดอยู่ตอนแรกผมคิดว่าผมไม่น่า
เฮ้ยหนูรอดอยู่
ตอนนี้ถ้าผมได้ยินเสียงก็คือพวกผมไม่ได้คุยกันในไมค์ ไม่ได้คุยกันในคอมนะครับความจริงว่าพวกผมอะอยู่ใกล้คอมอยู่ใกล้กันเลยครับ เฮ้ยผมไม่ได้เล่นในคอมดิผมเล่นในมือถือ คุณบัสก็ยังมาไม่ได้
เฮ้ยหนูเกือบได้แล้ว
เดี๋ยวผมแป๊บนึง
เกือบได้แล้วเมื่อกี้ไม่ได้ละ
โอเคคุณบัสเอ้ยเหมือนว่าคุณปุณน่าจะกับ คุณบัสกับคุณปุณน่าจะยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าใครมาก่อนนะครับ
เฮ้ย
โอ้นี่ไงคุณปุณมาครับคุณปุณมาแล้วครับ
รู้แน่
ตอนนี้นะครับ เดี๋ยว นี่เดี๋ยวพวกผมรอคุณบัสไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็คุณบัสก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปกันต่อไปกันต่อครับ ฮึด ฮึดฮึดอุ้ยตัวตายแน่แล้วครับ
เฮ้ย
โดดมาครับ โอ้ย ตอนนี้พวกเราอยู่ด้านไหนกัน เดี๋ยวคุณบัสไปก่อนนะ
โอ้ยตายอีกแล้ว
อ่ะคุณไปก่อนเลย เออ
ไม่ติดเลย
โอเคครับรอดแล้วครับ
ไม่อีกแล้ว
เดี๋ยวรอคุณปุณแป๊บนึงนะครับ คุณปุณก็มาแล้วนะครับ โอ้ คุณบัสเหมือนคุณบัสจะต้อง ล็อก อุ้ยอึดอุ้ยก็ตายแน่ ผมก็ตายเลยครับโอ้คอม ตอนนี้คือ อัน โอเคผมรอดแล้ว โอเคผมรอดแล้ว
ได้ เจ็บเลย
เดี๋ยวรอคุณปุณไปนะครับโอเคครับคุณปุณก็ขึ้นมาแล้วครับใช่ครับ เฮ้ยประตูนั่นตรงนั้นนะครับ อุ้ย เดี๋ยวผมค่อยเช็คไหมผมกลัวว่ามันไม่ได้อัดอ่ะ ก็คือ Oh my god Oh my god speed speed
โอ้
เฮ้ยรอดว่ะ เดี๋ยวรอคุณปุณแป๊บนึงนะครับ คุณปุณก็มาแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยว อุ้ย
อู้อู้
ผมตายครับ
ผมรอดครับ ดูดีครับ ตายเลยครับ ไม่น่าเลยครับ
โอเค ผมยัง ผม ตายอยู่
อู้อู้
อุ้ย คุณบัตตายด้วย แต่ตอนนี้คือ อุ้ยอ้าว
ไปเลย อู้
อุ้ย
อู้
เดี๋ยวผมขออนุญาตเล่นแบบ ตอนนี้ก็คือพวกเราก็ อัดไปกับ4 นาทีแล้วตอนนี้ไปแล้วครับไปแล้วครับ โหด่านนี้ชิลมากเลยครับ ตอนนี้ก็คือพวกเราจะรอดไหมเนี่ย โอเคโอเครอดแล้วครับ
โอ้ตายตาย
ไปต่อเลย โอ้ตรงนี้คือดัก เดี๋ยวผมขอรอให้ปุณมาก่อนนะครับตอนนี้คุณปุณก็ปีนบันไดขึ้นมาแล้วครับ อุ้ยอันนี้เป็ดชัวร์
เป็นปักกิ่งด้วย
ใช่ใช่แล้วครับเป็ดครับ
เป็ดปักกิ่ง เป็ด
โอ้ตอนนี้คือ
ต้นไหนเย็นพ่อมารับ
อยู่ไหนตอนนี้คือ อุ้ยอุ้ยเป็ดมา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 แล้ว โอเครอดแล้วครับ รอดแล้ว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  ยังไม่รอดเลยยังไม่ถึงเลย ผมไม่น่าจามเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม ขอตัวไปถึงตรงนั้นก่อนนะครับบ๊ายบาย ตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วเมื่อกี้ผมเผลอพูดบ๊ายบาย โอเคตรงนี้ระมัดระวังนะครับ โอเครอดแล้ว ตอนนี้ เนี่ย
โอ้ยร่วงเลย
หน้าเปิดประตูผมโคตรเกลียดเลยในมือถือมันเปิดยากมาก ตอนนี้คือผมเปิดประตูได้ต้องโดดเลเซอร์อีก
เออ
เดี๋ยวรอคุณบ้ากับคุณปุ้ยก่อนนะครับตอนนี้พวกเขาก็
ตายคู่
กระโดดไม่ได้กันนะครับ เดี๋ยวผมเดินไปหาแป๊บ อ้าวผมตายด้วย ไม่น่าเดินกลับมาเลยครับ อ้าวผมต้องเล่นใหม่เลย
ผมถึงแล้วครับ
ที่จริงผมถึงแล้วแต่ผมโอ้เอาชิบหายพ่องตาย
เอาเรื่อง เร็วๆสิ
เดี๋ยวขอตัวกระโดดไปเลยครับตอนนี้คือประสบ คือคุณปุณเขาไม่ยอมมา เดี๋ยวผมเต้นโชว์เขาดีกว่าบอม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  เอาละครับเอาละครับคุณปุณเปิดโหมดอะไรไม่รู้ ตีเลยไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้ตอนนี้ไงกับดัก ระวังกันนะครับ เฮ้ยทำไมคุณปุณเงียบกันมากเลย คุณปุณเอาผมตายครับ เช็คเดี๋ยวเช็คเสียงคุณปุณก่อนคุณปุณยังอยู่ไหม
โยโย่
โอเค โอ้ยหน้าจอไปแล้วเนี่ย
เป็นเด็กตาย บองคุณยอนเตรียมเจ้า
ไปไปไป อุ้ย ขออนุญาตตัวกระโดดก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็รอดอยู่ที่เราตัว อันนี้ คือ โอเคครับคุณบัสครับ โอเค
เฮ้ย
เดี๋ยวนะครับผมจะดูคิว
โคตรชิลเลยครับ
เนี่ยครับเนี่ยชิวมาก เนี่ยเห็นยูทูบเบอร์ตายกันหลายคนเลยแต่เนี่ยโคตรชิวเลย ชิวมากอ่ะ ไปกัน ตรงเนี้ยผมรู้ว่าตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมรอคุณปูนก่อนนะครับตอนนี้ก็คือ
เร็วๆครับคุณออกมาเลยครับ
คุณปูนออกมาเลยครับออกมาเลยครับเมื่อกี้คุณปูน
อะไรครับ
บัก
ที่ผมครับชิลมากเลยครับ ชิล ชิล
เลเซอร์เลเซอร์เลเซอร์โอ๊ย
ชิล ชิล
โอเคอย่ารอคุณปูนก่อนนะครับ โอเคไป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 
เฮ้ย
อย่าให้ ไปไปไปแล้วลงมาเลยไม่ต้องลงมาได้หรอก
โอ้โหดีครับ แข่งกับฟิสิกส์ครับ เปิดให้ครับ
ไปไปไปอันนี้คือ kitchen ห้องอาหาร อุ้ยเดี๋ยว
เตรียมมาแต่ไกล
เดี๋ยวมาจัดการเลยนะครับลุง ไม่ใช่ลุงคนละลุงกันนะครับ ไม่ใช่ลุง อย่าครับคุณวัด โอเคตอนนี้ผมก็รอดแล้วอย่ารอคุณปุณก่อนนะครับคุณตอนนี้คุณปุณก็มาแล้วนะครับไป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 ครับไปเลยครับ
ไปก่อนเลยครับ อย่าเบียดผมครับ
อันนี้วันว่ายน้ำ
ว่ายน้ำเน่าครับ
ตอนนี้
แต่ที่มันใสมากเลยนะ
ข้างในโคตรใสเลย
ไม่เข้าใจ
มันแหกฟิสิกส์
แทบไม่มีน้ำเลยครับข้างในอ่ะ
ตอนนี้ก็อัดมา8 นาทีแล้ว ใกล้9 นาทีแล้วน่าจะประมาณ10 นาทีได้
มันไม่ใช่ที่ไหน
ทุกคนอย่าลืมไปดูคลิป Squid Game ด้วยนะครับ
เปิดให้หน่อย
วันนี้ทุกคนอย่าลืมดู Squid Game นะครับพอดีว่าผมลืมบอกตอนที่เล่น Squid Game ว่า ผมจะลงสองคลิปในวันเดียวกัน ของ Gaming มาแล้วครับ
เดี๋ยวผ่านแล้วครับ
สามตัว สองตัวเอ้ยเมื่อกี้หนึ่งมีสองสามครบ สามตัวผ่านมา เราจะคุมให้อยู่ รอดแล้วครับ เอาไม่รอด มันตามผมได้ไง ไอ้หุ่นยนต์ ตอนนี้ จังหวะติดๆเลย ผ่านเหมือนกันครับ เดี๋ยวผมไปเจอกันตรงนั้นก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ผมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย